ช่วยชุดโกโกวาออกจากหัวที
ว้า โอ๊ยใครอ่ะ
พอทั้งสองคนไปเปลี่ยนชุด เราก็แค่หาจังหวะที่เหมาะ หุย นี่ไงชุดโกโกวา ไปดูดิ ไปเอาชุดโกโกวาไปทิ้ง แค่นี้นะเราก็จะไม่เห็นคนใส่ชุดโกโกวามากวนใจอีก
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ดูสิ โกโกวาอีกแล้ว นี่ก็โกโกวา โกโกวา ช่วงเนี้ยดู TikTok ใครๆก็ใส่ชุดโกโกวาแถมยังเต้นเพลงชุดโกโกวาอีกอ่ะ เมื่อก่อนก็อยากได้นะแต่พอได้มาแล้วก็เบื่อ ยิ่งเห็นบ่อยๆยิ่งเบื่อ โอ้ยเลื่อนไปไหนก็เจอ มาแล้วลูกเฮ้ย นี่ขนาดไม่ชอบนะยังติดปากเลย โอ้ยเบื่อ นอนดีกว่าไม่ดูแล้ว TikTok อ้าววีว่าทำอะไรอ่ะ
อ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ
อ๋อแค่นี้ ดี เดี๋ยวนะ ชุดโกโกวาอีกแล้วเหรอ โอ้ย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวากินซื้อนี่นะ มาแล้วลูกจ้าชุด
เฮ้ย โกโกวาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยว่าตกใจอะไรเนี่ยฮะคนกำลังเต้นเลยนึกว่าผี มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกวาที่หนูอยากใส่ อะไรก็ไม่รู้ โกโกวาคิมิซึนิดา
โอ้ยวีว่าตกใจหมดเล่นอะไรเนี่ย
เอ้าหนูอะเป็นซอมบี้
เดี๋ยวนะ นี่ชุดโกโกวาอีกแล้วเหรอ
ทำไมอะคะก็หนูอยากใส่ชุดนี้ทำมันสวย
โอ้วาอีกแล้วโกวาอีกแล้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนู
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ไม่เคยเล่นพับจีเหรอเขากำลังฝึกยิงปืนอยู่ไง เดี๋ยวนะ ชุดโกโกวาอีกแล้วเหรอ
อ้าวทำไมก็เขาชอบอย่างใส่สบายด้วย
เฮ้ย
Helikopter, helikopter.
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
แล้วลูกจ๋า ชุดโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
ไปซื้อ
โกโกวาที่ไปซื้อนี่ได้
ช่วยเอาชุดโกโกวาออกจากหัวที ช่วยเอาชุดโกโกวาออกจากหัวหนูที
พี่วาเป็นอะไรไปอ่ะอะไรโกโกวานะ
โอ้ โอ้นั่นนี่วาเป็นอะไรอะแปลกๆอะ
อ้าว นี่ฝันไหมเหรอเนี่ย สบายใจแล้ว
แปลกๆนะพี่วาว
โอ้นั่นดิวิว่าช่วงเนี้ยพี่ว่าทำตัวแปลกๆตลอดเลยอะพี่ว่าอย่างเงี้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ทำอะไรเหรอคะพี่วาว
อืมเราก็ต้องทำในสิ่งที่วาวาไม่ชอบไง
จะทำเหรอคะถ้าพี่วาวโกรธขึ้นมาล่ะคะ
อุ๊ยแบบเนี้ยแหละเอาแบบเนี้ยแหละถ้างั้นมันก็ไม่สนุกสิถ้าไม่ทำแบบเนี้ย
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
เจ้าขาว
วันนี้ฝนเพิ่งตกอากาศเนี่ยสบายมากเลยอ่ะเหมาะกับการมาเดินเล่นจริงๆเลย
วาวา
ว้าว อะไร
อันนี้ถือแล้ว อันนี้เอาไป
อะไร
เร็วถือเร็ว เขาไปเข้าห้องน้ำตอนนี้เขาปวดท้องมากว่ะเขาจะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านเพราะฉะนั้นก็ฝากจูหมาต่อทีนะ
อะไรอ่ะ มาเดินเล่นก็มาจูงหมาอีก เฮ้ย โอ้ยเราจะเดินไงวะเนี่ย มาเดินเล่นต้องมาจูงหมาอีก มาแล้ว เอ้า นี่ว่ามาเล่นอะไรชิงช้าคนเดียว โอ้โหเล่นขนาดนั้นเดี๋ยวก็พังพอดี
พี่วาวา
นี่ว่าก็ตามมาหลอกหลอนแล้วเหรอเนี่ย
มาแกว่งชิงช้าให้หนูหน่อย เดี๋ยวนี้
เอ้ย
อ้าว
เอ้ยโพโล
อ๋อพี่มาแรงอีก
โพโลอย่าทำอย่างนี้
พี่ว่าลองฟังสิ เอ้ยพี่มาแรงอีกแรงอีกแรงอีกพี่ว่า
อ๋อ นี่มันวันอะไรกันเนี่ยถ้ามีแต่คนเรียกใช้เรา นี่มันไม่ใช่ความฝัน นี่เป็นความจริง เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเดินไปไหนก็เจอแต่ชุดโกโกวาแบบเนี้ยต้องบ้าตายแน่ๆเลย งั้น เราจะต้องเอาชุดโกโกวาไปทิ้งจะได้จบๆสักที แล้วจะทำยังไงดี ในเมื่อตอนนี้พี่วาวกับพี่ว่ายังใส่ชุดอยู่เลย แต่ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพราะเรื่องความคิดเนี่ยต้องยกให้วาวาเจ้าไอเดียอยู่แหละ งั้นเอาอย่างนี้ เราจะเรียกพี่วาวกับวีว่ามาที่สวนข้างบ้านและเราก็จะทำเป็นรดน้ำต้นไม้อยู่ และก็ทำเป็นหันผิดเป็นรดน้ำใส่พี่วาวกับวีว่า จะทำให้สองคนนั้นเปียกแค่นี้ก็ไม่น่าจะยากแล้ว พอทั้งสองคนไปเปลี่ยนชุดเราก็แค่หาจังหวะที่เหมาะ อุ้ย นี่ไงชุดโกโกวา ไปเอาชุดโกโกวาไปทิ้ง แค่นี้นะเราก็จะไม่เห็นคนใส่ชุดโกโกวามากวนใจอีก งั้นเอางี้ดีกว่า พี่วาวพี่วาวมาข้างบ้านหน่อยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เสร็จแน่
พี่ว่าพี่ว่ามันแปลกๆอยู่นะที่อยู่ๆอ่ะพี่วาก็เรียกให้เราสองคนไปหา พี่ว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย
พี่วาวก็เรียกปกติป้าพี่วาวคิดมาก
อุ้ยแต่พี่ว่ามันไม่ปกตินะต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะเพราะว่าวาวาไม่ชอบพิโกวามากเลยอาจจะคิดแผนอะไรขึ้นมาก็เป็นได้นะ
หนูว่าไม่น่ามีอะไรนะ
จริงเหรอแต่พี่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องมีแผนสำรองไว้ก่อนงั้นตอนที่เราเดินเข้าไปอ่ะเราก็จะเดินเข้าไปแบบปกติเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าเตรียมอะไรเข้าไปด้วยหน่อย
อะไรเหรอคะ
ก็รู้ อืมว่าพี่เขาก็อยู่ว่ามาทำอะไรกันน่ะ
เอ้ามากันแล้วเหรอ ก็มาช่วยกันรดน้ำต้นไม้นี่ไงมาเร็วมามาช่วยกัน
มันมีสายแค่อันเดียวเองนะไปช่วยเราลดได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูคอยดูเป็นกำลังใจให้
อืมใช่
ไม่ได้เลยเนี่ยมาช่วยกันรดน้ำต้นไม้เลยเนี่ยค่ะรดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ว่าเอาไปรดเลยอะ ชุดโกโกวาเสร็จแน่ วิ
อุ้ยวาเล่นอะไรเนี่ยเขาเกือบเปียกหมดแล้วว่ะ
อ๋อ เขาขอโทษไม่ตั้งใจอ่ะ
โหเกือบไปแล้วอ่ะพี่วาว
อ่ะเอาไป
ไม่ได้แอมเขาหรอกว่ะ
ว้า อะไรกันเนี่ยนี่เจ้าไอเดียของเราต้องมาเสียท่าพี่วาเหรอเนี่ย ไม่คิดเลยนะว่าพี่วาจะรู้แผนของเราอย่างเงี้ยต้องใช้ไม้ตายพี่วานะไม่มีทางรู้แน่
ว้า โอ๊ย ใครอ่ะโอ้ว้าเหรอ
ใช่แล้วใครบอกว่าเขาจะไม่มีแผนสำรองล่ะเขาแค่ให้พี่วาตายใจเท่านั้นแหละ
โอ๊ย ว้าทำไมทำอย่างเงี้ยฝากไว้ก่อนเถอะครั้งหน้าวาโดนแน่เอาอีว่าเปลี่ยนชุดกัน
ในที่สุดก็ได้มาทีชุดโกโกวา เอาไปทิ้งดีกว่า เรียบร้อย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ